เข้าใจหลักการน้องชายกลับมาแข็งได้ในสี่สัปดาห์ทำไมครับ เรื่องนี้ง่ายมาก เพราะตามธรรมชาติร่างกายของมนุษย์จะมีการฟื้นฟูได้เองอยู่แล้ว เพียงแต่ในปัจจุบัน อย่างที่พูดมาตลอดหลายคลิปก็คือสภาวะแวดล้อมของโลกเปลี่ยนไป การที่เราหายใจเข้าไปทุกวัน มันมีภาวะฝุ่นที่เราคุ้นกันดีคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งโมเลกุลเล็กมากๆ เล็กขนาดไหน เล็กขนาดที่ต่อให้เราไม่ต้องหายใจ ก็สามารถซึมเข้าไปยังผิวหนังเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของเราได้ ดังนั้นมีงานวิจัยทั้งระดับโลกและประเทศไทยระบุแล้วนะครับว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นสาเหตุของการเกิดเบาหวานประเภทที่สอง นั่นหมายความว่าส่งผลยังไงกับนกเขาไม่ขันครับ ก็คือว่าภาวะเลือดข้นส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดมาจากเบาหวานและความดัน ดังนั้นเมื่อเลือดคุณมันหนืดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยลักษณะธรรมชาติของโลกอยู่แล้ว มันจะทำให้เมื่อเรามีอารมณ์ทางเพศ หัวใจใช้แรงดันปกติที่เคยมี สูบฉีดเข้าไปเลือดเพื่อให้ไปยังน้องชายแข็งตัว แล้วมันไม่แข็งเพราะเลือดมันไปไม่ทัน ดังนั้นผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเป็นการไปเร่งความดัน แล้วผลข้างเคียงนั้นคือเมื่อเลือดมันข้นมาก ความดันที่เร่งเข้าไปเกิดการย้อนกลับไปยังส่วนที่อ่อนกว่า เช่น ไปที่ตา เกิดภาวะตาบอด ไปที่สมอง เส้นเลือดสมองแตกตาย ไปที่หัวใจ หัวใจวายตาย เราจะได้ยินข่าวคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เร่งความดันแล้วเสียชีวิต จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นั้นถูกออกแบบมาอย่างปลอดภัยแน่นอนครับ แต่เราไม่ได้ดูร่างกายเราเอง นั่นคือสาเหตุที่ทำไมผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไว หรือผลิตภัณฑ์ตัวแข็งบางตัวต้องใช้ใบสั่งยาแพทย์ เพราะแพทย์จำเป็นจะต้องดูลักษณะเลือดเราก่อนถึงจะอนุญาตให้ทานได้ และนั่นก็คือเหตุผลที่ผลิตภัณฑ์ของ Ed-Thai ออกมาตอบโจทย์อันนี้ก็คือตัวผลิตภัณฑ์จะทำงานแบบย้อนกลับ จะไม่ได้เร่งความดัน แต่ใช้หลักการก็คือจะเข้าไปทำความสะอาดเลือดของคุณ แล้วดึงสิ่งทั้งหมดนะครับ ขับออกผ่านทางปัสสาวะหรืออุจจาระ ดังนั้นเมื่อเลือดคุณกลับมาสะอาดเหมือนเดิม หัวใจก็ใช้ความดันปกติของเราดันเข้าไปได้ และนั่นก็คือเหตุผลว่าหลายท่านบ่นว่าทำไมผลิตภัณฑ์เราแพง สัปดาห์หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะหลักการทำงานของมันทำงานซับซ้อนกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่อยู่ในท้องตลาด รายสัปดาห์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และรายเดือนอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ผลิตภัณฑ์ของ เอส ไทย ดอท โอ อาร์ จี ขึ้นทะเบียนอาหารและยาในประเทศไทยถูกต้องครับ ตลอดกระบวนการผลิตสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจสอบถามทักมาได้ที่เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ ขอบคุณครับ